จะติดต่อพี่แอดมินให้อีกทีนะครับผม พี่ทักหาเบิร์ดทางเพจก็ได้ครับผมเพจเบาเบิร์ดนครินทร์แอดมินเพจหมอลำเสียงวิหคครับผมเดี๋ยวเบาเบิร์ดจะ เอาไล่ซื้อไปแจ้งพี่พี่แอดมินอีกทีหนึ่งครับผมเผื่อจะตกหล่นนะครับผม บรรยากาศหนาวไว้ที่ตื่นกันนั่นคึกคักครับผม ร้อนหรือครับบ่าวเบิร์ดเห็นกลางร่มอยากไป <laughs> อยากไปดูค่ะแต่อยู่ไกลเพราะอยู่อุตรดิตถ์ เบิร์ดเป็นมาว่าเหลี่ยมตาไหมพี่น้องฟ้ามันแจ้งเบิร์ดเหลี่ยมตาครับผมแล้วก็ไลฟ์สดนะครับเบิร์ดไม่ได้เอาเสียงหน้าจอขึ้นขึ้นมากครับผมก็ได้แย่งเบิ่งครับเพราะว่าโทรศัพท์มันจะฮอนนะครับผม เป็นงานงานเจ้าภาพเก็บบัตรเลยครับใช่ครับผมเป็นงานที่เจ้าภาพจ้างมาแล้วก็เจ้าภาพเก็บบัตรเองนะครับผมเปิดวงอีกทีเดือนไหนจ๊ะเปิดวงอีกทีเดือนตุลาคมนะครับผม ปิดวง ปิดวงสิบหกมิถุนายนนี้นะครับอีกสองวันแล้วก็เปิดอีกทีเดือนมิถุนาเอ้ยเดือนตุลาคมนะครับผมน้องเบิร์ดซื้อบัตร ชมได้กี่วันครับวันหนึ่งวันนะครับผม มีไลฟ์วันนี้แล้วก็มีอีกที มีอีกทีมื้อฮือนะครับผมก็คือวันที่สิบหกนี้นะครับผม ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมเป็นลิงก์กลุ่มปิดของวันนี้นะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมได้หนึ่งวันนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับชมได้หนึ่งวันนะครับกดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผม โอนเงินส่งสลิปเข้ามาได้ที่เพจนี้เลยนะครับผมพี่พี่แอดมินรอตอบแชทอยู่นะครับผมส่วนอีพอยแม่ท่านได้ซื้อบัตรแล้วนะครับผมแอดมินยังมาตอบแชทก็รอสักครู่เด้อครับพี่น้องอดใจรออีกนิดนะครับผมพี่พี่แอดมินกำลังตอบแชทตามลำดับคิวนะครับผมนี้บรรยากาศหน้าฮ้านพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้กำลังคึกคักนะครับบรรยากาศหน้าฮ้านเฮาตอนนี้นะครับผม วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดโพสีทองนะครับผมบ้านนาโพตำบลโพทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องเมืองร้อยเกินครับพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องเสลภูมิครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้วันนี้ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้ก็ร้อยเอ็ดนะครับมื้ออื่นอยู่อำเภอหนองหนองฮีครับพี่น้องสองวันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมคิวงานในจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาเด้อครับผมผู้ใดบ่ทันมาเบิ่งก็เถื่อกับมาเด้อครับพี่น้อง เห็นหน้าบ่าวเบิร์ดหล่อมากค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะอุตรดิตถ์ ครับผมไว้มีโอกาสมาเจอกันเด้อครับผมตอนนี้นางานพี่น้อง สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ แม่มาจากบ้านใดครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> นี่พี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นไฟนะครับผมติดไฟแต่ยังกำลังเหลวพี่น้องตอนนี้เวที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเวที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อพี่น้องนี่ เข้าไงครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแม่ชัยภูมิคิดถึงหนูจิ๋วจังค่ะไว้ไว้มาเจอกันนะครับผม